สวัสดีค่ะ เจอกันกับนัตตี้พลอยชมพูในคลิปนี้นะคะ คลิปนี้จะมาทำ Howto นะคะ เป็นลุคที่ก็อยากทำอยู่ แต่ว่าก็คิดนานอยู่เหมือนกันว่าจะทำดีไหม หรือว่าไม่ทำดีไหม เพราะว่าไม่มั่นใจตัวเองว่าจะทำได้หรือเปล่า แล้วก็แบบไม่ไม่ได้มีเจตนาที่จะไปเปรียบรัศมีกับคุณแม่อั้มนะคะ คือลุคนี้เดี๋ยวตี้หารูปแป๊บหนึ่งนะคะ นี่เลย เป็นลุคที่ที่สวยมากน้องฉัดนะคะแต่งนะคะ แต่งได้แบบแบวมากสวยมากจริงๆนะคะ เป็นลุคที่ Blogger หลายคนก็เอามาแต่งตามนะคะ โอเคอ่าไม่รู้ว่านัตตี้จะทำช้าไปหรือเปล่านะคะ <laughs> เพราะว่าหลายคนเขาทำกันไปหมดแล้วอ้าวนัตตี้จะลองดูนะคะว่าจะรอดหรือว่าไม่รอดนะคะโอเค เริ่มแต่งกันเลย เย่ขั้นตอนแรกนัตตี้ก็จะลงเป็น primer ก่อนนะคะ ตัวนี้เป็นจาก Soft and Glory One Check Up About Instant Perfecting Power Primer ค่ะตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยเตรียมผิวของเราก่อนที่จะลงรองพื้นนะคะ ให้เรียบเนียนแล้วก็ปกปิดรูขุมขนต่างๆบนใบหน้าให้หน้าแบบดูเรียบเนียนขึ้นนะคะ ก็จะเป็นลักษณะครีมแบบนี้ ทาให้ทั่วผิวหน้าได้เลย อาจจะเน้นจุดที่แบบมันเป็นพิเศษนะคะ ต่อไปก็จะมาลงเป็น บี บี นะคะนัตตี้จะใช้เป็น สอง ตัวนี้ผสมกันนะคะ ซึ่งตัวแรกนี่จะเป็น บี บี All in One Magic Makeup จาก เซเว่นทีน นะคะ เป็น บี บี ที่ผสมสารป้องกันแสงแดดนะคะ ใช้เป็นสี light แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็นไฮไลท์ที่เป็นชนิดน้ำเป็นสูตรน้ำนะคะนัตตี้จะใช้ผสมกันค่ะ ส่วนไฮไลท์ก็จะใช้ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน่าจะวาวเกินไปเนาะ ไฮไลท์ก็จะใช้เท่านี้ก็พอนะคะ ผสมกันเลยจ้า แล้วก็ทาลงไปที่หน้าได้เลย ปกปิดจุดบกพร่องต่างๆบนใบหน้านะคะ รอยดำรอยสิวต่างๆนะคะ ใช้เป็นคอนซีลเลอร์ตัวนี้ค่ะ Soft and Glory Kick Ass Concealer นะคะนัตตี้ใช้เป็นสี light ค่ะ ตัวนี้จะมีอยู่สาม step ด้วยกันนะคะ step แรกก็จะลงเป็นสีนี้ก่อนเลย ลงเป็นสีนี้ก่อนนะคะ ปกปิดรอยสิวต่างๆนะคะ แล้วก็ใช้นิ้วเกลี่ยให้เนียนนะ สีแรกจะเป็นสีออกแบบชมพูชมพูหน่อยนะคะ เพื่อปรับแบบพื้นผิวบริเวณนั้นๆเนี่ยให้มันแบบสว่างขึ้นนะคะ step ที่สองคือสีนี้ค่ะ คือสีนี้จะทำให้กลืนไปกับผิวเรามากขึ้นนะคะ อันที่จริงเนี่ย step ที่สามมันจะเป็นแป้งนี่แหละเพื่อลดความมันวาวของใบหน้านะคะ แต่ว่าเราจะไม่ใช้แป้งตัวนี้เราจะมาลงแป้งฝุ่นกันต่อนะคะ ส่วนแป้งฝุ่นนะคะ ลงเป็นตัวนี้เลย Seventeen Silky Loose Powder Translucent ค่ะ เป็นแป้ง Translucent ที่เป็นเนื้อฝุ่นโปร่งแสงนะคะ บางเบาด้วย นี่ค่ะ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้แล้วก็นัตตี้ใช้แปรงนะคะ ปัดเบาๆทั่วผิวหน้าเลยค่ะ เพื่อเป็นการลดความมันวาวของ บี บี ที่เราลงไปนะคะ แล้วก็ทำให้ บี บี นี้มันติดทนนานมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ให้หน้าเรียบเนียนขึ้นนี่จ๊ะเดี๋ยวตี้ดูคิ้วของพี่อ้ำก่อนนะคะโอ้ คิ้วเข้มจัง ไอเทมคิ้ววันนี้นะคะเลิศมากจาก Soft and Glory เหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็นสี่ step นะคะในตลับเดียว คือ step แรกที่เราจะมาลงก่อนนะคะ คือเป็นตัวนี้เหมือนเนื้อครีมเป็นแว็กๆนะคะ จะใช้แปรงนะคะที่เป็นลักษณะหัวเกลียว โฟกัสสิ ใช้แปรงหัวเกลียวแบบนี้นะคะ ที่มาในตลับนี้นะจ๊ะ แตะแว็กตรงนี้ มันจะเป็นแว็กที่เป็นแบบ เนื้อครีมครีมหน่อยอะ แล้วก็ปัดที่ขนคิ้วของเราไปก่อนนะคะ เพราะว่าคือมันจะทำให้ขนคิ้วนี่เรียงตัวกันสวยขึ้น แล้วก็จะทำให้ตัว ฝุ่นอะที่เขียนคิ้วแบบฝุ่นอะมันติดทนมากขึ้น พอเราลงตัวแว็กเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ move มาใช้แปรงที่เป็นสีส้มๆแบบนี้นะคะ ก็จะใช้เป็นสีอ่อนก่อนนะ คือสีนี้นะคะ สีอ่อนเนี่ยก็จะใช้เน้นบริเวณที่หัวคิ้วนะคะ ค่อยๆไล่สีไป อย่าลืมทำให้หัวคิ้วนี่ดูฟุ้งๆด้วยนะคะ ต่อไปเนี่ยจะมีสีเข้มตรงนี้ที่เป็นสีช็อกโกแลตนะคะ แตะลงไป สีช็อกโกแลตนี้เราจะเน้นที่ ตั้งแต่กลางคิ้วจนถึงหางคิ้วนะคะ คิ้วของพี่อ้ำค่อนข้างคมในช่วงช่วงปลายนะคะ ช่วงหาง ตัว step ที่สี่เขาจะมีเป็นไฮไลท์ตรงนี้นะคะ ก็ใช้ไฮไลท์บริเวณใต้คิ้วนะคะ ให้คิ้วนี่ดูโดดเด้งเด่นชัดขึ้นมาอีกนะคะนัตตี้เลยจะปัดมาสคาร่าคิ้วสีน้ำตาลลงไปอีกนะคะ มา shading สันจมูกกันนะคะ เพราะว่าลุคนี้พี่อ้ำแบบดังแบบพุ่งมากเลย เลือกใช้เป็นตัวนี้ค่ะ Soft and Glory Solar Powder Bronzer นะคะ เป็นเอ่อ bronzer ที่มีสองสีด้วยกัน สวยสวย แต่สีอ่อนนะจ๊ะ ก็ไล่ลงมาตั้งแต่หัวคิ้วนะคะ ฟุ้งๆหน่อย ดูมีสันจมูกขึ้นมาทันทีทันใดนะคะ ส่วนดวงตานะคะอืมดูยากเหมือนกันนะ แต่ว่าเท่าที่ดูนะคะ จะมีสีน้ำตาลที่เน้นบริเวณ หางตาแล้วก็หางตาทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะคะ โอเค เดี๋ยวมาแต่งกัน สีตานัตตี้เลือกใช้เป็นตัวนี้นะคะ Soft and Glory Wonder Bronze Shimmer Brick นะคะ ตัวนี้จะเป็น bronzer ที่เราสามารถที่จะเอามาแต่งตาก็ได้นะคะ เพราะว่าคือเขาจะมี shimmer ด้วยแล้วก็มีหลายสีนะคะนัตตี้ใช้เป็นสีน้ำตาลเข้มตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราเน้นที่หางตาก่อนนะคะ เพราะว่าที่ลุคนี้ที่เห็นชัดคือจะเห็นหางตาที่ออกเป็นแมวแบบสีน้ำตาลน้ำตาลนะคะ ต้องใช้จินตนาการสูงหน่อยเพราะว่า รูปไม่ชัดเลยแล้วคือแบบเออพี่อ้ำไม่ได้หลับตานะคะแบบลืมตาถ่ายรูปนะคะ ก็เลยอาจจะแบบเห็นไม่ชัดเท่าไหร่นะคะ เราจะปัดเลยชั้นตาขึ้นมาหน่อยนะคะ เพราะว่า เราต้องติดขนตาปลอมแบบอลังเวอร์วังมากอะ ใช้แปรง blend ๆหน่อยนะคะ ให้ดูฟุ้งๆ ต่อไปนัตตี้ใช้สีที่อ่อนลงมาอีกนะคะ คือสีนี้นะ ทาลงไปบริเวณเปลือกตานะคะ เสร็จแล้วนี่จะมาลงอายแชโดว์ที่ด้านล่างนะคะ ด้านหางตานะคะเพราะนัตตี้เห็น พี่อั้มนี่จะมีอายแชโดว์ที่ออกสีออกแนวน้ำตาลส้มๆนะคะ ฟุ้งๆบริเวณหางตานะคะนี่นะคะจะเป็นสีออก อ่าน้ำตาลทองๆนะคะ ลงไปที่ขอบตาด้านล่างนะคะ ไม่ต้องเชื่อมกับตัวข้างบนนะคะ รู้สึกว่าจะเว้นตรงนี้ไว้อะเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาเติมไฮไลท์สีขาวนะคะ แล้วก็ปัดให้ฟุ้งๆหน่อยนะคะ ที่สังเกตเห็นตรงหัวตาของพี่อ้ำนี่จะแบบวิงมากๆเลยนะคะนัตตี้ก็จะใช้เป็นตัวนี้นะคะ เป็นอายแชโดว์ที่มาในรูปแบบของดินสอที่เป็นเนื้อครีมนะคะ ก็จะมี shimmer ด้วย ทาลงไปบริเวณหัวตานะคะ ด้านล่างด้วย แล้วก็ที่นัตตี้บอกให้เว้นไว้นะคะ ข้างบนกับข้างล่างไม่ให้แบบ จะหลดกัน แล้วก็จะใช้ตัวนี้แหละนะคะ เขียนลงไป นัตตี้เห็นเหมือนตรงหางหางตาจะเป็นขาวๆวาวๆอะ มากรีดอายไลเนอร์กันต่อนะคะ ตัวนี้เป็น liner จาก เซเว่นทีน ที่เส้นคมมาก กรีดตั้งแต่หัวตานะคะ แล้วก็มีตวัดหาง ให้เชิดเชิดขึ้นมาหน่อยนะคะ อย่าลืมเก็บรายละเอียดช่องว่างขนตาด้วยนะคะ นัตตี้จะปัดมาสคาร่าก่อนที่จะติดขนตาปลอมนะคะ ใช้เป็นตัวนี้ค่ะ เป็นจาก เซเว่นทีน For Zip Eye เอช ดี Mascara ค่ะ ส่วนขนตาล่างนะคะนัตตี้เห็นพี่อ้ำขนตาล่างก็ยาวแล้วก็หนาเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเราจะใช้เทคนิคกันนะคะ ปัดให้ทั่วก่อน พอเราปัดขนตาล่างทั่วเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เราจะใช้ตรงปลาย ปลายมาสคาร่าเนี่ยแตะลงไป ให้โดนกับ ขอบตาด้านล่างเลยเลยอะคล้ายๆกับปัดมาสคาร่าเลอะอะ อ่า จุดๆลงไปนะคะ บริเวณเน้นเฉพาะที่หางตานะคะ คล้ายๆกับปัดมาสคาร่าเลอะแต่ว่าเราตั้งใจทำให้มันแบบนี้คือมันก็จะได้ดูแบบคมขึ้นดูเข้มขึ้นบริเวณหางหางตานะคะ ความอลังของลุคนี้เนี่ยคือขนตาที่แบบเด้งมากจริงๆนะคะนัตตี้ก็พยายามเลือกขนตาที่ทั้งหนาแล้วก็จะเด้งๆบริเวณแบบหางตานะคะ เลือกเป็นตัวนี้นะคะ Daisy Choice นะคะ เป็นเบอร์ Lux Lush นี่เลยเป็นแบบลักษณะแบบนี้นะคะ จะใช้คู่กับกาวติดขนตาปลอมจาก The Face Shop ค่ะ นัตตี้ว่านัตตี้ขนตาเด้งๆเท่านี้ก็พอแล้วนะคะแต่ว่าอันที่จริงเนี่ยเท่าที่นัตตี้ดูรูปของพี่อั้มนะคะคิดว่าเขาน่าจะขนตาสองชั้นน่ะอืมแต่ว่าเราเอาเท่านี้ก็พอเนาะ มา shading กันนิดหน่อยนะคะบริเวณกรอบหน้าเพราะว่าคือเราต้องเปิดหน้าหมดเลยนะคะก็ใช้เป็นตัวนี้นะคะที่เราใช้ shading สันจมูกเลย ที่ปัดสองสีรวมกันเลยนะคะ มาลงสีสันที่พวงแก้มกันนะคะนัตตี้ใช้เป็นแบบ stick นะคะตัวนี้จะเป็น Cheek Stick ค่ะจาก Soft and Glory นะคะ ตัวนี้สีสวยมากจะเป็นลักษณะของแท่ง stick แบบนี้นะคะเป็นเนื้อครีม blush สีก็จะเป็นแบบ นี่ค่ะมันจะเป็นเหลือบๆคือสวยมากส่วนการลงแก้มนะคะเท่าที่ดูในรูปนะคะจะเน้นบริเวณตรงนี้นะ ตรงนี้นะคะ ก็แตะค่อยๆแตะลงไป พอแตะแล้วเนี่ยก็ใช้นิ้วเกลี่ยๆเบาๆนะคะ ส่วนไฮไลท์นะคะก็จะเป็นแท่ง stick เหมือนกันนะคะแบบนี้ก็จะเป็นไฮไลท์นี่เลย คือการใช้ไฮไลท์ที่เป็นลักษณะแบบนี้จะดูธรรมชาตินะคะแล้วก็ติดทนนานด้วยทาลงไปบริเวณสันจมูก ทาลงไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราใช้นิ้วเกลี่ยนะคะ บริเวณตรงนี้ด้วยตรงบนปากนะคะ หน้าผากข้างบนบนหน่อย ส่วนสีปากก็จะเลือกที่ใกล้เคียงนะคะนัตตี้เลือกใช้เป็นตัวตลับตัวนี้นะคะของเซเว่นทีนจะมีหลายสีด้วยกันด้วยนัตตี้จะใช้เป็นสีนี้ละกัน น่าจะใกล้เคียงสุดนะคะ แตะให้ทั่วเลย จะได้สีประมาณนี้นะคะแต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ยในรูปนะคะ ปากของพี่อ้ำนี่สีค่อนข้าง matte นะคะจะไม่ค่อยมันวาวแล้วก็สีออกแบบโทนน้ำตาลหน่อยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาใช้อายแชโดว์นะคะหรือว่าใช้ bronzer ของเรานี่แหละแต่ว่าให้เป็นเนื้อ matte หน่อยนะคะนัตตี้ก็ใช้เป็นสีนี้เลยค่อยๆแตะที่ริมฝีปากนะคะ อืมนี่แหละก็จะได้สีที่ matte แล้วก็สีใกล้เคียงมากที่สุดนะคะเดี๋ยวไปทำผมก่อนนะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะนัตตี้ก็ พยายามให้เหมือนที่สุดนะคะคือเป็นลุคที่แบบแต่งตามคุณพี่อั้ม พัชราภานะคะอันนี้ก็เป็นอ้ำอึ้งนะคะ <laughs> หัวยุ่งนะคะพยายามหัวยุ่งให้ได้เหมือนพี่อ้ำนะคะแต่ว่าพี่อ้ำหัวยุ่งแล้วสวยนะคะอันนี้หัวยุ่งแล้วดูแบบ ปึกซึก ปึกซึกภาษาอีสานนะคะก็หวังว่าจะถูกใจทุกๆคนนะคะนัตตี้ก็จัดให้แล้วตามคำขอนะคะอาจจะมาช้าหน่อย ไม่หน่อยมากเลย ขอบคุณที่ติดตามคลิปนัตตี้นะคะสามารถพูดคุยกันได้ที่ Fanpage นัตตี้พลอยและก็ IG นัตตี้หนึ่งหนึ่งนะคะวันนี้ต้องไปแล้วนะคะ อ้ำอึ้งไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Myself a cheerleader. She is always right there when I need her.